ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา พายุระดับหนึ่ง หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่ สาม ลงวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ห่างจากเมืองโฮจิมินห์ ประเทศเวียดนาม ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเพรสชันในวันที่ หก ตุลาคม หกสาม และคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนใต้ ในวันพรุ่งนี้วันที่ เจ็ด ตุลาคม หกสาม หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเข้าสู่บริเวณอ่าวไทยตอนบนในวันที่ แปด ตุลาคม หกสาม โดยจะมีผลกระทบต่อ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคม หกสาม อะหนึ่ง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังแรง ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรง และมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันออกของภาคใต้ และภาคตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย ส่วนชาวเรือควรงดออกจากฝั่งในเวลานี้ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม หกสาม จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง